มะละกอสุกรสชาติหวานอร่อย เมล็ดที่เหลืออย่าทิ้งนะครับ เราสามารถนำเมล็ดมาขยายพันธุ์เป็นมะละกอพันธุ์ดีได้ครับ ง่ายๆเลยนำเมล็ดมาแช่น้ำไว้แบบนี้สังเกตดูนะครับ จะเห็นเมล็ดที่ลอยน้ำอยู่เนี่ยเราคัดออกไปเลยนะครับ คัดเมล็ดที่ลอยน้ำอยู่เนี่ยออกไปให้หมดนะครับ ในส่วนที่เหลือเมล็ดที่จมน้ำเราก็แช่ไว้อีกหนึ่งวันนะครับ เมล็ดมะละกอพันธุ์ดีที่เราจะนำไปเพาะพันธุ์ต่อเนี่ยเรามาแช่น้ำไว้หนึ่งวันนะครับ สังเกตดูว่าเมล็ดเนี่ยจะมีเยื่อหุ้มใสๆแบบนี้ครับ เราจะต้องบีบเยื่อหุ้มเนี่ยออกไปนะครับ บีบเลยครับ บีบแล้วก็ล้าง นี่ครับ บีบแล้วก็ล้างไปครับ ให้เหลือเมล็ดดำๆแบบนี้นะครับ นี่ครับให้เหลือเมล็ดดำๆแบบนี้แล้วก็เอาไปผึ่งลมให้แห้งประมาณสัก สองสาม วัน เราถึงจะนำไปเพาะได้นะครับ ทำง่ายๆครับ เมล็ดมะละกอที่เหลือจากเรากินนะครับ ก็เก็บไว้เพาะพันธุ์ต่อได้ครับ ง่ายๆเลยครับ